6 ท่าลดไขมันและ burn ได้ทั้งตัวด้วย TRX ครับ สวัสดีครับ ผมต้าจาก Get Fit with ต้าอาสาพาฟิตนะครับ วันนี้จะมาพาทุกคนไปเล่น Full Body ไม่ว่าจะเป็นอก ขาก้น รวมไปถึงหลังด้วยการใช้เชือก TRX เพียงแค่เส้นเดียวนะครับผมถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว ไปลุยกันเลย เริ่มจับเวลา เป็นท่า lunge นะครับ แล้วก็ยกเข่าขึ้นมาด้านหน้า เพื่อนๆสามารถปรับองศาการยืนได้เลยนะครับ ใช้เชือกเป็นตัวช่วยประคองไม่ให้เราล้มเนาะ ไปละครึ่งทางเปลี่ยนข้าง ย่อให้ลึก แทงเข่าให้สูงนะครับ 5 วินาทีสุดท้าย โอเค ท่าถัดไปก็จะเปลี่ยนไปเล่นหน้าอกเนาะ โดยเราจะเริ่มจาก chest press กับตัวเชือกนะครับ พยายามอย่าให้เชือกบาดแขนเรานะ ถ้าหากเชือกบาดแขนเรานะครับ ให้ถอยเข้าไปหาตัวเชือกเนาะ เชือกมันจะอยู่เหนือหัวไหล่เรานะครับ แล้วก็ดันตัวออกไป จังหวะดันตัวสุดมือจะอยู่ที่หน้าอก ไปละครึ่งทาง มาสู้หน่อย เกร็งกล้ามอกนะครับ เวลาที่เราดันออกไป10 วินาที โอเค ท่าถัดไปเป็นท่าหลังนะครับ เราต้องมาทำ single hand ก่อนเนาะ อันนี้เราเล่นทีละข้างนะครับ โดยที่เราปล่อยมือสุด แล้วจังหวะขึ้นมานะครับ แขนข้างที่จับเชือกไว้เราก็ดึงเป็นการเล่นโลเนาะ ส่วนอีกข้างหนึ่งนะครับก็ เป็นการหมุนออกนะครับ ให้ หน้าท้องช่วงด้านข้างได้ทำงานด้วยเนาะ ตาจับจ้องไปที่ anchor point นะครับ เปลี่ยนข้าง อันนี้พื้นลื่นเนาะ <laughs> เมื่อเช้าเพิ่งรดน้ำต้นไม้มาครับ แขนด้านที่จับเชือกพยายามดึงให้สุด การที่เราแทงศอกไปข้างหลังลึกๆนะครับ จะทำให้ตัวหลังได้ทำงานขึ้นมากขึ้นเนาะ โอเค 15 วินาที โอเค ถัดไปนะครับจะเป็นท่า side lunge จับเชือกเหมือนเดิม แต่ว่าทีนี้เราจะออกข้างซ้ายขวานะครับ ย่อก้นลงลึกๆ ให้ก้นได้ทำงานนะครับ อันนี้เราจะได้ไปถึงก้นด้านข้างในด้านที่ย่อด้วยนะ ในส่วนด้านที่เป็นขาที่เหยียดตึงก็จะ ได้โคนขาหนีบด้านในนะครับ 20 วินาที เชือกมีไว้ประคองตัวเท่านั้นนะครับ เราไม่ได้ใช้มือในการช่วยดึง 5 วินาทีสุดท้าย มาสุดท้าย ท่านี้ยากหน่อย จะเป็นท่า push up นะครับ โดยที่เท้า อยู่ในเชือก TRX 45 วินาที เล่นสวยๆนะ ไม่ต้องรีบ พยายามเกร็งหน้าท้องขึ้นมานะครับ ยกก้นขึ้นมา แต่อย่าให้ก้นโด่งจนเกินไปนะ แต่อย่าให้หลังตั้ง กดลงพื้นนะครับ อีก 30 วิเท่านั้น สู้หน่อย ท่านี้ยากนิดนึง 15 วินาที 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 โอเค โดนหน้าอกมากๆเลยนะครับ